ส่องคอมเมนต์อั้มพัชราภา หลังแมทภีรนีย์ชี้แจง โดนโยงเป็นต้นเหตุไฮโซพกเลิกอั้ม ทำเอาแฟนคลับเศร้ากันสนั่นหลังข่าวลือหนาหูเป็นเรื่องจริง เมื่อไฮโซพกออกมายอมรับว่าได้เลิกลากับซุปตาเมืองไทยอั้มพัชราภาเป็นที่เรียบร้อย โดยให้เหตุผลของคนสองคน ยืนยันว่าไม่มีมือที่สาม และขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้เราสองคนมาโดยตลอด ซึ่งต่อมาสาวแมทก็ได้ออกมาชี้แจงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น หวั่นคนเติมแต่งให้เรื่องบานปลายไปมากกว่านี้ ยอมรับว่าจับมือกันเหมือนพี่ดูแลน้อง ไม่ใช่จับมือกันแบบชู้สาว เมื่อทราบเรื่องว่าทางพี่อั้มไม่สบายใจ ตนรีบส่งข้อความไปขอโทษ และอธิบายในวินาทีนั้นเลย ถึงแม้ว่าทางด้านสาวอั้มยังไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวเรื่องนี้แบบชัดเจน แต่ด้านแฟนคลับก็แห่เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้สาวอั้มกันสนั่นไอจี